สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ อัน มื้ออากาศดีอันแดดออก ท้องฟ้าก็ เป็นสีครามเลยค่ะ งามตามานั่งตากแดดนำกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตากแดดค่ะตากแดด โอ้ยมีแฮงกันนะค่ะ ลมพัดเบาๆซะเนาะค่ะเนาะดอกไม้ก็กำลังอัน ออกยอดออกจีค่ะ ดอกกุหลาบก็เริ่มออกแล้วเหมือนเอยเนี่ย เริ่มน่ะเป็นจีอันออกจูมน้อยๆแล้วค่ะ จนเราก็บานเต็มแล้วค่ะ กอเฟิร์มก็เริ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็กำลังน่ะเริ่มอัน ผลิตอันดอกของแต่ละปีว่างั้นเถอะปะ เพื่อนฟานเพื่อนบ้านก็ทำความสะอาดอัน สวนค่ะแต่ละคนก็ เอ็ดหันเอ็ดนี่ว่างั้นเถอะ ล้างอันสวนแด่อันตบแต่งสวนแด่เนาะค่ะเนาะเอาดอกไม้เสื้อนำสวนแด่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ มาก็เอิ้นตุ๊กตาก็มา นั่งตากแดดบ่ค่ะจักหน่อยเนาะค่ะบ่ได้หึงดอก เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ แดดพันแดดบ่อั่นบ่ร้อนเด้อค่ะแดดอุ่น แดดมีแฮงมีแฮงค่ะทางนี้ สะออนธรรมชาติพันเทือมาเนาะค่ะเนาะ ลมก็พัดเย็นๆซะเบาๆซะ ความสุขนี้ก็ต้องทำเองค่ะหาโมเมนต์ของตัวเองเด้อค่ะเด้อแต่ละคนก็ได้บ่แม่นว่าอัน บ่ซื่อจือเด้อค่ะก็ต้อง ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราบ่ทำก็บ่มีผู้ทำให้เราความสุขก็ต้อง ทำเองแม่นบ่คะ <coughs> โอ้ยมีแฮงขนาดอะ มีแฮงหลายก็นั่งหึงหลายก็ คำนั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ นั่งตากแดดก็เอยก็น่ะนั่งอยู่จักหน่อยแล้วค่ะ เอ้ยก็เอ็ดเตอเอ็ดอันทำอาหาร เตรียมของเนาะค่ะ เตรียมไว้บัดเวลาอันแขกมันมาจังบ่ได้อันอยู่แต่นำครัวเนาะค่ะ เตรียมไว้แล้วก็น่ะแล้วแล้วล่ะค่ะ อีกจักสองอย่างก็แล้ว คันเอ็ดแล้วก็เข้าตู้อบ เวลาฮอดเวลาก็เข้าตู้อบแล้วก็จังมันจังมีเวลาคุยกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พอดีอากาศดีก็เลยมานั่งกันตากแดดเอาวิตามินนั่นดีว่างั้นเด้อปะมาเออ Tutaphafanก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามานั่งตากแดดนำเอยค่ะ ก็คลิปสบายๆคลิปแม่บ้านอากาศดีก็ธรรมชาติมันเธอมาเราก็ต้องรับเนาะค่ะเนาะก็ให้ทุกบ้านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ